เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งของเรานะวันนี้เป็น AC/DC 750 วัตต์นะครับ ท่อ 2 นิ้ว แล้วก็เป็นแผ่น JinkoSolar นะครับ Tier 1นะครับ แผ่น เกรดพรีเมียมเลยตัวนี้นะครับ 475 วัตต์ 3 แผงจะขึ้นบนหลังคาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขาปรับระดับนะครับ เพราะว่าทิศใต้อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ แต่หลังคาเอียงกลับทิศกันอยู่ เดี๋ยวใส่ขาปรับระดับช่วยนะครับ ส่วนบ่อบาดาลนี่ ตัวนี้งานเจาะของเรานะครับ 6 นิ้ว 6 นิ้ว 43 เมตรนะครับ คือน้ำดีมากนะครับ เจอน้ำตาแรก 20 เมตร แล้วก็ลงไปเรื่อยๆเจอน้ำอยู่ 4 ตา 4 ตาบ่อนี้นะครับ ถือว่าน้ำดีเลยนะครับ ในพื้นที่ตระการพืชผลนะครับ ตำบลคูรุนะครับ ก็เป็นแฟนคลับ FC ของเรา เดี๋ยวดูนะครับ คลิปการเจาะนะครับ งานเจาะเราลงให้ดูเมื่อกี้นะครับ ที่ต้นคลิปเดี๋ยวดูน้ำจริงๆจากปั๊ม 1 แรง 2 นิ้วกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นยึด ชุดติดตั้งแผงบนหลังคานะครับมีตัวท่อ ตัวนี้ 1.5 นิ้วตัวนี้เตรียมเดินไปขึ้นถังนะครับ เดินไปขึ้นถัง แล้วก็ตัวนี้บ่อบาดาลนี่6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว 43 เมตรนะครับ ตัวท่อที่เตรียมลงก็จะเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับใส่เกลียวหัวท้ายนะครับ ตัวนี้เตรียมไว้ 6 ท่อนนะครับ 24 เมตร 10 เมตร เป็นเกลียว SCG นะครับ ของไทเกอร์นะครับ ของไทเกอร์ 8.5 เลยนะครับ เตรียมหย่อนกัน ทีมงานขึ้นหลังคาก่อนนะครับ เดี๋ยวแดดร้อนนะครับ เคลียร์งานหลังคากัน
เอาบ่ครึ่งหนึงก็ได้
ตัวนี้เป็นขาปรับระดับนะครับ
นี่ละประมาณนี้ละ
ปรับเอียงไปทางทิศใต้นะครับ ให้ อยู่คนละทิศกับหลังคานะครับ ครบ 3 แผ่นนะครับ ตัวนี้ 475 วัตต์นะครับ JinkoSolar Tier 1นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกตัวดีเลยนะครับ งานนี้ ล็อกด้วย mid clamp end clamp นะครับ ครบ ก็เป็นขาปรับระดับนะครับ ปรับระดับ โอเค เรียบร้อยนะครับ งานแผ่น จุดตั้งแผงนะครับ ก็ลงซิลิโคนกันรั่วให้นะครับ
ทำไมยังสิพอคุยกันได้อยู่ อันนี้เป็นร่างนี่เนาะ
ตัวแผ่นอยู่บนหลังคานะครับ อยู่บนหลังคา เตรียมหย่อนปั๊มกันนะครับเป็น Handuro AC/DC นะครับ750 วัตต์ท่อ2นิ้ว 15 คิว เตรียมหย่อนโดยท่อ2นิ้วตัวนี้หย่อนที่6เส้น24 เมตรนะครับบ่อบาดาล 4.3 แต่ว่าน้ำดีน้ำดันดีนะครับ
น้ำแห้งโอ้
เปิดเช็คน้ำกันเลยนะครับ750 วัตต์2นิ้วนะครับ15 คิวแรงๆเลยนะครับ น้ำมาแรง พุ่งๆเลยนะครับ เป็นบ่อบาดาลเจาะใหม่นะครับเจาะไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับพักบ่อไว้1อาทิตย์ เพิ่งมาลงปั๊มวันนี้นะครับหน้างานที่ภูรุตะการนะครับตะการพืชผลแผงอยู่ด้านบนหลังคา3แผงนะครับ3แผง JINKO 475 วัตต์นะครับจำนวน3แผงนะครับแผ่น Tier 1นะครับลูกค้าเลือกตัวพรีเมียมมาเลยนะครับตัวนี้
มาเอาไฟ
แรงเลยนะครับ
บ่ไหม้ดอก
เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะครับลองไปเรื่อย กล่อง control นะครับกล่อง control ของเรา ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ 3,300 นะครับ กระแส 9.5 แอมป์ วัตต์ 1,100 นะครับอันนี้คือแผง JINKO 475 วัตต์นะครับจำนวนแค่3แผง3แผงผลิตไฟได้ประมาณ เกือบ 1,200 วัตต์นะครับเฉลี่ยแผ่นละเกือบ400 วัตต์นะครับ ก็เป็นแผ่นที่ดีนะครับตัวนี้แผ่น Tier 1 เกรดพรีเมียมเลยนะครับ ราคาก็จะสูงกว่าเพื่อนนิดหน่อยนะครับแต่งานเขาออกมาดีไฟดี นะครับนี่บอร์ดของเรายังไม่ได้เข้าตู้ ทีมงานก็กำลังเตรียมพื้นที่ติดตู้เรียบร้อยนะครับแต่ก็ลองน้ำดู ความปกติก่อนนะครับ ใสสวยนะครับน้ำนี่ลองแป๊บเดียวก็ใสแล้วนะครับ ตอนนี้เจาะด้วยเครื่องแอร์นะครับ6 นิ้ว43 เมตรนะครับเป็นงานทีมเจาะของทางร้านเองนะครับเจาะให้ลูกค้า เป็นตอนเจาะนี้ก็น้ำดีนะครับบ่อนี้น้ำดีเลย เจาะ43 เมตรตาน้ำอยู่4ตานะครับตั้งแต่20 เมตรเลยไล่ไปนะครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ งานติดตั้งคือบอกตลอดเลยนะครับ ถ้าศาสตราติดตั้งต้องลองนะครับ ลองเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์นะครับ ดูน้ำดูลักษณะการไหล ไหลค่อยไหลเบา ขุ่นใสสีแดงนะครับ เราสังเกตอาการต่างๆได้จากตัวน้ำเลยนะครับเวลาติดตั้ง คือถ้าแบบนี้ทรงตัวอยู่แบบนี้ก็แสดงว่าน้ำดีนะครับไม่หมดแต่ถ้าน้ำหมดมันจะค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่พุ่งอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้ามีอาการยังบ่อพังอยู่ก็จะมีสีขุ่นสีโคลน อันนี้คืออาการลักษณะน้ำที่บอกปัญหาเรานะครับ เราก็ สำคัญคืออยู่ดูนะครับ ลองมาประมาณจะชั่วโมงแล้วนะครับ น้ำก็ ต่อเนื่องนะครับ น้ำไหลต่อเนื่อง ไม่หมดนะครับ น้ำไม่หมด อันนี้อาการที่มันเห็นตอนนี้อาการสะดุดคือเราเอียงปลายท่อลงนะครับ น้ำมันก็จะกระแทกกันนิดหนึ่งนะครับ ปล่อยลงมาที่สนามหญ้าแต่น้ำไม่หมดนะครับ น้ำดี น้ำดีมากใสสวยด้วยนะครับ มาพื้นเลยนะครับ แน่นๆนะ2 นิ้ว ทีมงานก็จะเก็บงานกันเลยนะครับ ถังอยู่ตรงนี้นะครับแผงอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ เราก็จะลากสายลูกลอยนะครับ มาตัดน้ำเต็มที่นี่นะครับ ให้ลูกค้า กำลังช่างแดงกำลังลากสายลูกลอยนะครับ ขึ้นเสาไฟฟ้ามา ตรงข้างล่างนั้นเป็นบ่อเดิมนะครับ มันมีปัญหานะครับบ่อน่าจะมี น้ำหมดนะครับ ก็เลยเจาะใหม่ติดเพิ่มเลย ตัวนี้ บ่อบาดาลนะครับ ตอนนี้แยก2ทาง นี่3ทางทางนี้ไปนู่นนะครับ ทางที่บ้านเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะแยกเข้ามาหลังนี้นะครับ สายปั๊มก็ฝังแล้วก็ลอยขึ้นเหล็กไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานตู้ control นะครับ มีสายแผงแล้วก็ลอยท่อลงมาจากด้านบนนะครับ4หุ่น นะครับลอยลงมาเข้าตู้ control นะครับ ข้างล่างก็เป็น สายดินนะครับ สายดิน ตัว control ก็จะมี terminal นะครับ สายปั๊ม เบรกเกอร์ DC นะครับกันฟ้า DC กันฟ้า AC แล้วก็เบรกเกอร์ AC นะครับ แล้วก็ busbar กาวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อไฟฟ้าเข้ามานะครับ ทีมงานกำลังเดินระบบเข้ามา
ลองใส่ในยาเก็บบ่ถือ บ่ถือซ้าย จะดีบ่
ตัวนี้ต่อมาขึ้นถังนะครับจากบ่อบาดาล ไหลแล้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับ นี้โซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้เราใช้โซลาร์เซลล์อยู่ไฟฟ้ายังไม่ได้ on นะครับ ไฟฝั่งนี้ก็จะขึ้นโชว์ที่ฝั่ง DC นะครับ AC ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวลอง AC นะครับเดี๋ยวลอง AC ตอนนี้เราปิดโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเปิดไฟฟ้าดูนะครับปึ๊บ ขึ้นฝั่ง AC นะครับตอนนี้ สตาร์ทแล้วนะครับAC นะครับ โวลต์อยู่ที่224นะครับ โอเคนะครับได้ทั้ง2ระบบ จริงๆตอนนี้เราเปิดพร้อมกันได้นะครับเปิดไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์พร้อมกันได้ กรณีกลางวัน ยังมีแดดอยู่เขาจะใช้โซลาร์เซลล์ 100% กลางคืนเขาจะสลับเป็นไฟฟ้า auto นะครับไม่ช็อตนะครับเปิดพร้อมกันได้
ใส่หัวหัวจะได้สมมุติเอาไป
ตอนนี้เปิดเช็คต่อลงมาที่สระน้ำสระเล่นน้ำนะครับสระเล่นน้ำของลูกค้า แยกวาล์วเข้ามานะครับตัวเครื่องก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้งานลูกลอยนะครับตัดเต็มอัตโนมัตินะครับ ลากสายมาแล้วนะครับลากสายมาแล้ว
หน้าบันไดเจ้าขึ้นมาอย่างไร
มียกลูกลอยเห็นไหม อันนี้น้ำมานะครับ หยุด ตัดนะครับ โอเคเอาลงไหม ลูกลอยทำงาน ลงท่อแยกนะครับแยกกลางทางเอาไว้รดสนามหญ้า วาล์วต่อแยกเรียบร้อยนะครับ ลงสระน้ำแล้วก็ขึ้นถังไปในบ้านนะครับ แผงก็อยู่ด้านบน แผงอยู่ตรงนู้นนะครับบนหลังคาใช้ขาปรับระดับนะครับ เป็น JINKO 475 นะครับ Tier 1 เกรดพรีเมียมเลย 3 แผงนะครับ ก็ส่งงานกันเลยนะครับที่ภูรุตระการพืชผลนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0850150915 Sattra Ubon Solarcell นะครับ